ได้เวลาพักเบรกพี่น้อง โอ้โต๊ะนี่ก็จะเอียง กินไปหน่อยนึงแล้วล่ะ ขนมจีน ขนมจีนที่นั่งเฮ็ดนั่นแหละจ้ะ เอามากินที่ทำงาน ก่อนกินก็บอกหมู่ว่าเดี๋ยวฉัน ฉันขอกินอันอาหารกินเหม็นๆแน่เด้อว่าซั่น <laughs> อืม พักเบรก มีข้าวนำหน่อยหนึ่ง อืม มีขนมพร้อม อืม แซ่บคือเก่าแหละพี่น้อง เอออยากกินหมกหัวปี เดี๋ยวเอาไว้ให้อยากคักๆก่อนสิซื้อหัวปีมาหมกพี่น้องค่ะ หมกใส่ไก่เหนียว อยากกินหมกหัวปี อืม อืม แซ่บ อืมตอนนี้ก็พอแล้ว หมู่ซื้อขนมมาเอาไว้กิน แล้วบอกกินโลดว่าซั่นอีนางก็บ่ค่อยปฏิเสธคนเดะ <laughs> ว่าสิไปซื้อมาไว้อยู่ลืม อืม แล้วอาหารเที่ยง พักเบรก จนถึงเที่ยง เที่ยงแล้วก็ ไปเฮ็ดงานต่อสองชั่วโมงมื้อนี้ก็ไปต่องานอีกค่ะพี่น้อง มื้อนี้ไปต่องานร้านอาหารอีก คือเก่า ดีใจเด็บไปเฮ็ดงาน เพราะว่าเดี๋ยวก็ได้ได้หยุดหลายมื้อแล้ว หยุด หยุดอ่า คริสต์มาสนี่หยุดสี่มื้อเลยเนาะค่ะเนาะเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารแล้วก็มาเฮ็ดงานสามมื้อสามมื้อก็หยุดอีกหยุดปีใหม่สามมื้อจ้ะ อืม แซ่บอยู่ กินกาแฟอีบ่นอนเนาะ อืม กินแซ่บคือเก่าว่าพี่น้องเงือดหลาย <laughs> มาถึงที่ทำงานแล้วจ้ะพี่น้อง ขูดแครอทเอาไว้เฮ็ดปอเปี๊ยะจ้ะปอเปี๊ยะก็ขายดีเด้เด้ปอเปี๊ยะก็ได้ ลูกค้าเงียบค่ะวันนี้ อากาศข้างนอกหนาวติดลบอีกคือเก่านั่นล่ะ <laughs> เจ้าของร้านเพิ่นกลับไปละเพิ่นบ่สำบาย เพิ่นปวดตาเพราะว่าแสงมันหลายพี่น้องคะหน้าหนาวนี่อากาศมันหนาวก็จริงนะ แต่มันมีแสงนะมันมันมีแสงแดดแสงแดดนี่มันบ่ได้ร้อนเด้พี่น้องแต่ว่ามันแสงแสงเยอะ แสงเยอะมากแสงเยอะกว่าประเทศไทย แสงแดดหน้าหนาวมันบ่ได้ร้อน แล้วก็พระอาทิตย์อยู่ประเทศนอร์เวย์เนี่ยมันบ่มันบ่ได้อยู่เทิงหัวเด้พี่น้องมันอยู่ต่อหน้าเฮาเนี่ยมันอยู่ต่อหน้าเฮาเนี่ยพระอาทิตย์นะ พระอาทิตย์ขึ้นนะมันบ่ได้อยู่เทิงหัวเหมือนอ่าเมืองไทยมันอยู่ต่อหน้าเนี่ยระแวงระหว่างหน้าเฮาเนี่ยเราแสบตามากแสบตามากๆอีนั่งขับรถมานี่มองบ่เห็นทางเลยพี่น้องต้องค่อยๆขับเอา ต้องค่อยๆขับเอามองบ่เห็นเพราะว่าแสงมันส่องถึงแม้ว่าจะใส่แว่นกันแดดก็ตามบ่ช่วยหยังเลย ช่วยหยังบ่ได้ ถึงแม้ว่าจะใส่แว่นกันแดดซอยได้น้อยเดียวพี่น้อง คักหลาย รอลูกค้าเขามาเอาของค่ะ Henta? Ja.
Tusen takk.
Takk.
Supert. Ha det bra.
ทำงานทำงานพี่น้องเอ้ยชีวิตในต่างแดน เบื่อมาก วันอาทิตย์อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าแล่นเฮ็ดงานซุมื้อวันที่แปดก็ไปสอบพี่น้อง มาเบิ่งเด้อว่าอีนางสิสอบผ่านอีบ่รอบที่แล้วก็สอบตกพี่น้องสอบสังคมนอร์เวย์สอบตกแต่ว่าตอนนั้นนั่นอีนางสอบอันเป็นภาษา norsk เนาะพี่น้องเนาะเป็นภาษานอร์เวย์สอบสังคมอะนะแล้วก็มีเรียนขับรถไปนำเฮ็ดงานไปนำสามที่ เฮ็ดงานสามที่เรียนขับรถสอบใบขับขี่แล้วก็สอบสังคมควบคู่กันไปพี่น้องคะตกจำบ่ได้อ่านหนังสือน่ะอ่านอยู่อ่านสลับกันเดี๋ยวอ่านอันเดี๋ยวอ่านใบขับขี่นอร์เวย์เดี๋ยวอ่านสังคมนอร์เวย์อ่านไทยแน่ norsk แน่แล้วก็ไปสอบไปสอบภาษา norsk นะมั่นใจโพดพี่น้องตกซ้ำบัดทีนี้ตกก็เลยหยุดมาหยุดเอาใบขับขี่ให้มันผ่านก่อนก็ใบขับขี่จบแล้วค่ะที่นี่ก็จะลงสอบสังคมใหม่แต่ว่าจะสอบเป็นภาษาไทยล่ะพี่น้องขี้คร้านปวดหัวภาษานอร์เวย์อืมเอาภาษาไทยก่อนภาษาไทยเอาพอแค่ขอยื่นวีซ่าถาวรให้มันได้ก่อนให้มันผ่านก่อนไปทีละอย่างจ้ะสังคมแล้ววีซ่าถาวรได้แล้วก็สำบายดากล่ะพี่น้องค่ะ ยังบ่รู้เลยว่าสิยื่นเองหรือว่าสิจ้างคิดเบิ่งก่อนค่ะเพราะถ้ายื่นเองพ่อใหญ่เป็นคนเฮ็ดพ่อใหญ่ต้องเป็นคนยื่นให้เฮ็ดให้เอกสารมันยุ่งยากบ่ก็บ่รู้คือกันค่ะแล้วพ่อใหญ่เป็นคนที่ขี้ลืมเลาก็บ่เก่งเลาเลาก็บ่เก่งคอมพี่น้องค่ะพ่อใหญ่น่ะขนาดขนาดไปต่อวีซ่าเนี่ยบ่ต้องเตรียมเอกสารอิหยังหลายเลยเพราะว่าเอกสารเก่ามันมีอยู่ยังเฮ็ดผิดพี่น้องเอ้ยขนาดไปต่อวีซ่าซื่อๆวีซ่าแต่งงานโอ้ยก็เลยว่าเหลือโตนเลาเวลาเลางมเลาปวดหัวเหลือโตนเลาพี่น้องกะว่าสิเก็บเงินจ้างเขาเฮ็ดเอา เฮ็ดแต่งานหาแต่เงินปานนั้นก็ยังมาเจอคนบ่ดีอีกพี่น้องเอ้ยโอ้ชีวิตยูฮู เบื่อหน่ายกับชีวิตอิหยังวะเนี่ย จักก็สิถูกหลอกถูกต้มถูกตุ๋นอิหยังก็บ่รู้พี่น้องค่ะ อืม อย่าว่าเงินแค่สามพันบาทเงินสามพันบาทก็เมื่อยเด้เงินสามพันบาทเนี่ย เฮาเห็นว่าเฮาเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกเงินสามพันบาทนี่ทางบ้านกินได้หลายมื้อเด้ จะว่าจะว่าก็ว่าเดี๋ยวเชื่อคนง่าย บางคนโพสต์ขายรถนะถึงแม้ว่าจะเป็นรถมือสองราคาถูกๆโพสต์ขายรถพร้อมแล้วทักมาไม่พร้อมห้ามทักว่าซั่นเด้ ไอ้เฮาซื้อรถนะเฮาก็ต้องถามเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ล่ะบ่แม่นว่าหลับหูหลับตาซื้อเพราะเฮาบ่เห็น เห็นรถตัวจริงเฮาเบิ่งทางออนไลน์เบิ่งในเพจจังซี้นะเบิ่งในเพจที่เขาลงขายรถนะเฮาก็ต้องสอบถามตัวเนาะบางคนลงบางคนลงแค่ขายรถ ซื่อๆบ่ลงราคาบ่ลงปีบ่ลงไมล์บ่ลงอิหยัง พอเฮาถามไปถามก็ว่าเฮาถามแล้วก็บ่ซื้อพี่น้อง พอเฮาบ่ถามพอบ่ถามไปจั่งใดเสียเงินฟรีอีก เบื่อหน่าย มีเงินก็ซื้อสดมันซะบ่หือจักเอาเงินไปไส ถ้ามีเงินซื้อสดน่ะ สิมาดาวน์แพงเสียส่งถูกเสียดอกแพงหากินสิแตกหยังพี่น้องว่า เราบ่ได้มีเงินแค่ออกรถอย่างเดียวเด้พี่น้องภาระอย่างอื่นมันก็มี เบื่อหายเลย มาเจอคนแนวนี้ มีการมาหัวหมอใส่เฮาอีกว่า โอนจองรถไปแล้วคืนให้ไม่ได้เพราะคุณเป็นเพราะคุณเป็นคนยกเลิกรถเอง คุณก็ไม่ได้เงินจองคืนเอา จะบ่ให้ยกเลิกรถได้จั่งใดนัดมื้อนั้นมื้อนี้ คนขายก็บ่แม่นเซลส์บ่บ่แม่นไอ้คนที่เอารถมาลงขายน่ะก็บ่แม่นเซลส์ ตามเต็นท์ เอารถเขามาลงจั่งซั้นจั่งซี้คุยเองเออเอง รับปากเอง พอบัดเวลาอีหลีทางเต็นท์โทรมาบอกไม่ไม่รู้เรื่องเงินจองอะไรสามพันไม่รู้ทางเต็นท์ไม่ได้รับเอา ตอนแรกนัดกันวันจันทร์ทางเต็นท์บอกไม่ว่าง ติดดำเนินการไฟแนนซ์ให้อีกสองเจ้าสองเจ้าอยู่จันทร์อังคาร วันพุธจะโทรมาว่าซั่นแล้วก็หาเงียบไปบ่โทรบ่หยัง อ้าวเฮาก็ฮ้อรอ พอวันพุธมาวันพุธบอกให้รออีกสองสามวันว่าซั่น อืมบอก พอพอคนที่เป็นเจ้าบอกว่าเป็นเจ้าของเต็นท์โทรมาเฮาขอเฟซเพราะว่าโตอีนางเนี่ยบ่สามารถที่จะโทรเบอร์ได้เพราะค่าโทรมันแพง ก็เลยว่าสิขอเพจเอ้ยขอขอเฟซ ขอเฟซเพื่อที่จะพูดคุยกันได้สะดวกกว่าเพราะว่าคนซื้อเนี่ยเป็นคนนี้บ่แม่นแม่ นึกออกบ่แต่ว่าให้แม่เป็นคนติดต่อเพราะว่า เขาบ่ให้เพจเขาบอกว่าย้านเต็นท์เขาเสียหาย น่าเบื่อมากเลย มีการมาหัวหมอใส่เฮาแล้วเอาผมไปประจานระวังเต็นท์เขาฟ้องเอานะครับว่าซั่นเด้เขาฟ้องเขาก็ต้องฟ้องมึงตัวเขามาฟ้องหยังกูวะมึงเป็นคนเอารูปเอาเต็นท์รถเอาเต็นท์เข้ามาลงขายเอารถเข้ามาลงขายแล้วก็หลอกเอาเงินลูกค้าไปเบื่อเด้พี่น้องอีหลีเด้อีนางนี่บ่เคยได้ไปหลอกเอาเงินคนอื่นน่ะแล้วตนเขาไหมโอ้จะว่าก็ได้หลายอยู่เด้นี่ก็บ่ได้คิดว่าสิได้คืนดอกพี่น้องแต่ก็รอเบิ่งก่อนบ่ได้คืนก็ยกมือขึ้นหัวเอาแต่ก็บ่ยกให้มันสักบาทดอกให้มันชดใช้เอาเองบ่ชาตินี้ก็ชาติหน้าดอก <laughs> โอ้ยลูกค้าเงียบคักเงียบแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ขายยังบ่ได้พันเลยสี่โมงแล้วเอ้าเฮ้ยลูกค้าเบิ่งอาหารอยู่ตะกี้นี่ไปไสแล้วล่ะ <laughs> วันนี้ลูกค้าเงียบมากพี่น้องค่ะเงียบมากๆตั้งแต่อีนางมาต่อร้านสามโมงเนาะขายยังบ่ทันได้จักเมนูเลยอีนางมาขายได้อ่าห้าหกเมนูยังบ่ถึงยังบ่ถึงพันเลยจ้ะเงียบข้างนอกก็เงียบรถมาซื้อของอยู่ซูเปอร์ก็เงียบพี่น้องตอนแรกว่าปวดท้องนี่โอ้ยหนาวเพิ่งกินข้าวอิ่มตะกี้เนี่ยหนาวอีกแล้วอากาศหนาวอากาศติดลบคือเก่านั่นแหละค่ะโอ้ยคนไปไสกันเบิดเนาะมื้อนี้วันพุธวันพุธคนไปไหนกันหมดเดือนนี้ได้หมื่นอยู่เฮ็ดงานร้านอาหารเดือนนี้ได้หมื่นอยู่จ้ะหาเงินกันพี่น้องหาเงินไปให้คนหลอก <laughs> โอ้เบื่อหนาวเด้เนี่ยมาละมาละ
Uh, Scampi. Ja, hva scampi med chilisaus?
Scampi.
Med fi chilisaus?
Hva var nummer?
Ja uh, Nummer fire.
Ja, hvor mange?
Er det tretti kroner per scampi?
Ja.
Ja. Nei, jeg må ha åtte stykker.
Åtte?
Ja.
Ja, vær så god. Ti minutter.
Den er god.
Ja.